ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาโคตรจะถูกนะครับทุกคนนะร้าน MARU SHOP นะครับราคาถูกกว่าในเกมถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับทุกคนนะผมการันตีเลยครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนใครที่เติมแล้วนะครับฝากบอกมาจากช่อง RGRangers ด้วยนะครับทุกคนนะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคนะครับทุกคนอยู่ผม RGRangers นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาปั้นไก่ทองนะครับทุกคนให้เป็น เก้า ดาวเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับสาเหตุที่ผมทำนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าไก่ทองอ่ะมัน มันอยู่ในทีมผมแล้วมันดูแบบทรงพลังอ่ะเพราะว่าผมอ่ะ ตอนแรกอ่ะผมใช้เป็นทางด้านของอ่า ตรงโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วก็ไก่ทองอ่ะมันเป็นตัวยืนไกลผมก็มองว่าเฮ้ยเราใช้อันเนี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวไก่ทองอ่ะมันจะตายค่อนข้างยากครับเพราะว่ามันอยู่ไกลนะถ้าแต่ถ้ามันได้เล่นแต่ถ้าทีมเขาอ่ะดันมาหาไก่ทองแล้วครับคือแบบคือเหมือนเราใกล้จะแพ้แล้วแหละเพราะว่าไก่ทองมันอยู่ตัวสุดท้ายของ map เลยนะ ไก่ทองอ่ะ ผมก็เลยรีปุ๊บรีได้อันนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากได้ไอ้ combo นี้นะถ้าได้ combo นี้ก็คือจะแจ่มอยู่เหมือนกันแต่ผมไม่รีแล้วแหละ ไม่มีที่รีและและผมก็ถ้าได้ที่รีมาอันใหม่นะครับก็คือได้มาจาก อ่าสำหรับ ทางด้านของตัว reset นะครับก็จะได้ตัวจากตรงนี้อีกหนึ่งหนึ่งอันนะครับทุกคนแล้วก็ ผมน่าจะไป reset ให้ตัวอื่นดีกว่านะครับ ตัวที่ผมอยากรีตอนนี้น่าจะเป็นตัวเอ่อ โคนี่สล็อตไม่งั้นก็ตัวทางด้านของเลมนะครับ เลมผมก็อยากได้ฟื้นคืนชีพอะเพราะว่ามันเป็นตัวยืนใกล้นะครับมันไม่ได้ยืนไกลนะครับ โอเคนะครับมาดูทีมผมตอนนี้นะครับว่าผมเล่นสไตล์ไหนนะ ทีมผมประมาณนี้ครับคือเอมิเลียหลุดทีมแล้วเอมิเลียกากจัดๆเลยครับสำหรับผมนะคือมองบอกได้คำเดียวว่าเอมิเลียกากมากนะ ผมบอกได้เลยว่ากากมากมันยืนไม่ค่อยไหวแล้วอะครับดูคือแบบ damage ก็หายนะครับผมเลยเปลี่ยน จากทางด้านของ damage หนักๆมาเล่นเป็น combo แทนดีกว่านะครับโอเคขอจัดทีม อ่าใส่แค่ทางด้านของตัว และผมจะจัดทีมหลักให้ดูใหม่เลยนะครับทุกคน โอเคครับ เอาผิดฝั่งเหรอผมจะมาฝั่งนี้ดีกว่าเฟี้ยวกว่าฝั่งเนี้ย โอเคครับขอหาไก่ทองแป๊บนึง โอเคน่าจะตกน่าจะตรงนี้หรือเปล่ายืนตัวแรกเอ้า จะรู้อะไรตรงนี้ครับโอเค และผมจะเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูว่าไก่ทองของผมอะมันใส่เกียร์ประมาณนี้สาเหตุที่ผมใส่ตรงนี้ผมเอาทางด้านของ reset อ่าเวลานะครับทุกคนผมดูครับ สาเหตุที่ผมเอาอ่าเสื้อผ้าคลุมอ่ะมันจะได้ลดลดระยะเวลาการสร้าง ranger ถึงสองอันนะครับ ก็ผมจะเน้นแบบปล่อยไวๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับถ้าผมอัพขึ้นไปแล้วนะครับทุกคนมันจะเหลือเวลาเท่าไหร่นะครับ cooldown ranger มันจะเหลือเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยเสียงเพลง โอเคครับเอาออกแป๊บนึง ไปครับ ใส่เลย มาครับผมเอาอัพหมดเลยนะ ตัวที่ไม่จำเป็นครับ อัพไป วันนี้วันเสาร์นะครับทุกคนนะ แต่คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหนนะ โอเค มีกบเก้าดาวอยู่ครับ ยัดไป ยัดไป โอเค โอ้โห หนึ่งหกห้าครับ โอ้โห ขนาดยัดเข้าไปสี่ห้าตัวนะเนี่ย โอเคครับ หาตัวอื่นมาด้วยแล้วกัน ไม่น่าพออยู่แล้วแหละ โอเคครับ ตัว sniper อีสานเราเข้าไปยัดเข้าไปให้หมดครับ หนึ่งหกเจ็ดนะครับ ผมจะได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ในวันที่ login นะ ก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่า ก็ขาดอีกตัวหนึ่งอยู่ดีครับ เพื่อเป็นร้อยแปดสิบนะครับ ก็รอดูในอนาคตครับ ว่าจะ ตันตอนไหนนะครับ ว่าจะมีกบฟรีมาแจกอีกทีตอนไหนนะ โอเคครับ อัพไปครับ เอาเหลือไว้ก็ไม่ได้ใช้ฮะ หนึ่งหกแปดแล้วครับทุกคนใกล้ครบแล้ว โอเค หาดูเจ็ดดาวที่มีหรือเปล่า เจ็ดดาวไม่น่ามีว่ะ โอเคครับ คือเลเวลนี่โห เป็นงาน งานหนักเหมือนกันนะทุกคนนะ ในการอัพเลเวลตัวของทางด้านของขึ้นเลเวลสูงๆนะ อัพไม่หมดครับทุกคน เอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไร เฮ้ย ตัวนี้มีเกียร์ป่ะเนี่ย โอ้ มีเกียร์กระดิ่งวะ ไม่เอาดีกว่า เสียดายฮะ เสียดายเกียร์นะ อันนี้อ๋อ ไม่เอา โห ติดเกียร์อยู่ ขี้เกียจเอาออกครับ เอาทิ้งไปเลย เกียร์นาฬิกาไม่จำเป็นหรอก อืม ไม่มีอะไรละ หนึ่งหกเก้าแล้วครับทุกคน ใกล้ใกล้แล้ว ใกล้เต็มแล้ว บอสจระเข้เหรอ มันเป็นตัวเดียวกันนี่หว่า อ่ะไปฮะ ช่างมันแล้วกัน อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรช่างมัน โอเคครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะ โห คือหา Ranger อัพค่อนข้างที่จะยากครับ โอเคครับ หาตัวแป๊บนึงนะ เสียดายครับ ไม่อยาก ไม่รู้ว่าจะเปิดได้อีกทีตอนไหนอะ โอ้โห ไม่มีตัวอัพเลยว่ะทุกคน เอ่อ ทำไงดีวะ เดี๋ยวขอเล่นก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ขอเล่นเอากบก่อนแล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่กบดิ เอาทางด้านของ ตัวจุติดีกว่า อู้แต่ผมเสียดายขนนกนะ ผมจะดองขนนกไปวิ่งนะครับ เผื่อใครแบบอยากดองกับเหมือนผมดองได้นะทุกคน ผมจะดองเอาไว้วิ่งนะ เอมิเลียอุตส่าห์ทำพีร้อยนะเนี่ย เอมิเลียเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวในอนาคตผมจะรอ โคลโบที่ผมเปิดได้ซ้ำๆก่อนครับ ว่าเอามาทำพีร้อยบ้างนะครับ เอาสักหกเกมแล้วกันครับ เอมิเลียคือกากนะสำหรับผม <laughs> มันแบบแต่แต่ก่อนนะก็ก็บางอยู่แล้วนะครับ พอเอาค่าแฝงออกนี่ยิ่งหนักเลยนะครับเอมิเลียเนี่ย เกมบุกคือใช้งานจริงๆอ่ะผมใช้งานเอมิเลียแต่เกมบุกนะครับ เกมตั้งรับผมจะไม่ใช้นะครับ คือเกมบุกคือแบบ มันกากลงชัดเจนเลยนะสำหรับผมนะเอมิเลียนะ ผมต้องหลุดทีมเลยคือแบบผมเอ่อไปตีแล้วแพ้บ่อยมากครับใช้เอมิเลียนะ แบบผมก็เลย renovate หน้าทีมใหม่ทั้งหมดนะครับ ทุกคนนะ ก็มีเปลี่ยนตัวบางตัวออกนะครับ ทุกคนก็เอาไก่ทองกลับมาเล่นนะครับ ตอนแรกผมก็เอาไก่ทองออกไปแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เอากลับมาเล่นนะครับ แล้วก็ ตัวสล็อตผมตอนนั้นผมก็เอาออก แล้วก็เอาสล็อตเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปจัดทีมเลยนะครับ เดี๋ยวขอ อัพเลเวลไก่ทองให้มันเต็มมีประสิทธิภาพก่อนแล้วกัน นะครับ เกียร์ผมอาจจะยังไม่เปลี่ยนหรอกครับ ขอใช้แบบรีแบบ เอ้ย ขอใช้แบบปล่อยไวๆนะครับ ลดแร่สองจุดแล้วนะครับ ทุกคน เอาไปเล่นจริงเหลือเจ็ดร้อยสิบหกมั้ง น่าจะเจ็ดร้อยกว่าๆนี่แหละ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่หรอกครับ แต่ผมอยากได้เยอะกว่านี้ เพราะว่ามันแบบ ผมอยากให้ไก่ทองมันลดเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันแบบ มันเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่จะอยากให้ปล่อยไวแล้วก็แบบให้แร่น้อยนะครับ เพราะว่ามันต้องการแบบ damage สะสมนะครับ มันไม่ใช่ damage แบบ แรงๆเหมือนบาวล็อกแบบทีเดียวบึ้มทีเดียวบึ้มอ่ะ ตัวไก่ทองอ่ะมันจะเป็น damage สะสม และเป็นตัวแบบป่วนธาตุแสงนะครับทุกคนนะ เป็นแบบตัวตัวหลอยอะครับ เหมือนคล้ายๆหนอน มันเป็นตัวแบบเพศเดียวกันกับหนอนแสงนะครับ แต่แบบตอนเนี้ยไก่ทองมันจะโหดกว่าหนอนแสงเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันแบบเพิ่งออกมาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็แบบสามารถทำเก้าดาวได้ แล้วก็ skill แบบที่เป็นเจาะของธาตุแสงเนี่ยคือโกงมากครับทุกคน skill ที่เป็นแบบเก้าดาวแล้วแบบรีได้นะ แล้วแบบคือสุดยอดเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ได้เพิ่งได้ตัวเดียวเองนะ คือผมมองว่าดีเลยครับสำหรับ skill ใหม่นะ ก็ถือว่าแจ่มนะครับ มาตัวไก่ทองนะครับ ตอนแรก เกมตั้งรับผมไม่ค่อย ผมไม่ได้เอาเอาใส่นะครับสำหรับเกมตั้งรับนะสำหรับบาวไก่ทองนะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมว่าจะเอากลับคืนไปใส่แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูก่อน เพราะว่าสาเหตุที่ผมไม่เอาไปใส่ตอนเลเวลร้อยหกสิบเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแบบมันปล่อยตัวช้าๆครับทุกคนผมแบบ แล้วแร่มันหนักกว่าตัวอื่นที่ผมเอาลงไงผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ งั้นเอาตัวอื่นที่เน้นแบบ combo ดีกว่าเอาไปลงไปแทนไก่ทองนะครับทุกคนนะ สำหรับใครอยากจัดทีมนะครับใครอยากที่แบบอยาก add เพื่อนผมนะครับทุกคน add เพื่อนมาได้นะครับผมแปะ ไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับทุกคนหรือว่าใครอะสนใจเติมเกม LINE Rangers นะครับทุกคนร้าน MARU SHOP นะครับฝากไปเติมด้วยนะครับใครที่แบบสนใจเติมเกมนะครับทุกคนนะผมแนะนำร้านนี้เลยครับถูกกว่าในเกมถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และใครที่ใช้บริการครับฝากบอกมาเอ้ยฝากบอกว่ามาจากช่อง RGRangers หน่อยนะครับพูดก็ผิด จะรั่วเลย ก็ใครใช้บริการเสร็จแล้วฝากบอกว่ามาจากผมด้วยนะครับช่อง RGRangers นะใครบอกก็ขอบพระคุณมากๆนะครับทุกคนนะ <laughs> โอเคนะตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วได้มากี่ตัวแล้วไม่รู้วะ เมื่อกี้ตัวสองโอ้โหออกยากมากครับตัวเนี้ย ตายก็ตายยากไอเวนเอ้ย ไปครับไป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  โอ้โหไม่ร่วงเลยว่ะ damage เลือดไม่ลดเลยว่ะ พีร้อยแบบผมต้องผมว่าจะอัพโคโลโบอีกตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอแบบเก็บกบให้มันเยอะกว่านี้ก่อน เดือนหน้าผมก็จะเปิดอยู่นะ ตามล่าตัวใหม่นะครับ และเดือนหน้าก็เตรียมตัวครับ เปิดเกียร์ธาตุ อ่า เกียร์อ่า อ่า อะไรวะ เกียร์คริสต์มาสนะครับ ทุกคนรอเดือนหน้าเลยฮะ ได้ไม่รู้ได้กี่ตัววะทุกคน โอ้ นี่แต่ก็ช้า ไปครับ โอ้โห ได้ตัวเดียว เจริญพร เจริญพรญาติโยม ไม่เป็นไร เอาอัพไปเถอะ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปหาเก็บใหม่เอาก็ได้ โอ้ เจริญละ อืมอืมโอเคครับ ไม่เป็นไรฮะ อัพไปเลย ไม่เป็นไรหรอก วันนี้มีสามตัวครับ ไม่เป็นไร เสียดายครับ อันเนี้ย มีสองตัว ใกล้เต็มแล้วว่ะ ดูดิ แปดเก้าแล้ว เอาไม่ตัวนี้อัพเลยดีป่ะ เอา เอาไป เฮ้ย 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 โอ้โห นิดเดียว เอาละครับ อ่ะไป โอเค ช่างมันแล้ว ผมไม่เสียดายอยู่แล้ว โอเคครับ เรียบร้อยครับ นี่ไง ข้อเสียคือมันแบบใช้แบบ โอ้โห ใช้ที่หยาบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทำแบบขึ้น โอ้โห ถ้าเป็นร้อยแปดสิบนี่ยิ่ง โอ้โห ยิ่งหนักเลยนะครับ โอเคครับ ร้อยเจ็ดสิบครับทุกคน ขนนกผมก็ต้องพยายามประหยัดนะ ผมไม่ค่อยอยากใช้แบบมั่วซั่วเท่าไหร่ วิ่งผมก็ไม่ค่อยวิ่งนะ สำหรับ ไอ ดี หลักนะ คือผมจะแบบจะดองแบบจริงจังอ่ะเนี่ย ผมเล่นทุกวันเลยนะครับทุกคนนะ คือผมพยายามจะจริงจังแบบเรียกได้ว่าแบบจะดองให้มันได้เยอะที่สุดอะ เอาสัก เอาสักแสนบวกๆอะ แล้วผมจะมาวิ่งนะครับทุกคน แล้วก็ต้องเป็นรอบที่ผมสามารถเปิดได้ตัวแบบบัฟวิ่งเยอะๆด้วยนะครับ สักสองสามตัว สักสองตัวขึ้นไปอะ ผม ผมวิ่ง ผมวิ่งให้เลยครับ เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนครับ โอ้โห น่าจะอีกหลายปีเลยแหละ <laughs> ไม่ ไม่ ประมาณปีนึงอะ ขอ ผมขอเวลาปีนึงผมวิ่งเลยครับ ขอเก้าเอ็ดได้ปะ ไม่ได้อยู่แล้ว ว่าแล้ว คืออีกปีนึงอะ ถึงจะได้วิ่งอะ เอาจริงครับ พูดจริง <laughs> น่าจะ อ่า ไอตัวที่บัฟมาอีกรอบนึงอะ ผมจะรี ถ้าไอตัว ตัวคนนกใหญ่มาอีกรอบนึง คือผมจะรีตลอดเลยนะ ถ้าซื้อเนี่ย สิบเพชรเนี่ย ได้หนึ่งร้อยแปดนะครับทุกคน อืม ผมก็จะซื้อด้วยนะครับ เพราะว่ารูปี้ก็ดองอยู่นะ โอเคครับ มาฮะ รูบี้เจ็ดพันนะทุกคน อันนี้เป็นรูบี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยว่าผม มันจะขึ้นว่าเป็นรูบี้ เอ่อ เอ้า ดูยังไงวะ เอ ออเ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 นี่ยมันจะขึ้นว่าฟรีหมดนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมจะไม่ได้เอาอ่ะ จ่าย ruby แบบมันไม่ใช่ ruby ฟรีนะครับทุกคน จริงๆอ่ะผมไม่เคยเติมจากหนึ่งร้อยเก้าแปดเลยนะเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบแปด เลยผมไม่เคยเติมเลยโอ้พูดอะไรของเนี่ย ผมจะเติมนั้นแต่ผมจะเติมแต่การ์ด Ranger แล้วก็แพ็คขนนกนะครับ ถ้าใครติดตามมานะ ไอ ดี นี้นะ ก็คือจะไม่ได้เติมจากพวกนี้เลยอ่ะคือแบบไม่ได้เติมสักบาทเลยนะจากพวกแบบ ruby ตรงนี้นะครับ โอเคครับทุกคนมา มาจัดทีมกันเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะพามันจัดทีมนะครับทุกคน เปิบตัวนี้ไม่ติดทีมแล้ว โอ้โหผมจะผมขอติดเกียร์คืนก่อน เปิบกายทองแล้วก็ปู่นะครับเดี๋ยวรอเกียร์สุดก่อนเดี๋ยวรู้จักแน่นอนปู่ผมจะได้โหดแน่นอนครับเดือนหน้านะ บาวร็อกบาวร็อก เอ่อ โอลิเวอร์ครับทุกคน บาร์กรีนะครับทุกคนเก้าดาวแม็ก โอเคมีตัวไหนอยากติดไปวะในสล็อตครับ เอ้ยเดี๋ยวใส่บาเอ้ยเดี๋ยวใส่ตัวนี้ไปก่อนบาวดูบิสนะครับ โอเค ดูบิสน่าจะหลุดละบาวแสงมาปุ๊บอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะเล่นเป็นเจมม่วงนะครับทุกคนนะ โอเคครับหาเจมม่วงแป๊บนึง เอา เจมม่วงอยู่ไหนวะ ลูเดียสผมก็เรียบร้อยแล้วครับลูเดียส ไปตามยถากรรมครับลูเดียสก็บางมากครับผมก็เลยโอเคเปลี่ยนดีกว่า ใส่เป็นเจมม่วงนะครับทุกคนนะ นี่คือสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดอะไร กำลังจะว่าสิบเอ็ดผู้เล่นสิบตัวเทพของผมนะครับสิบตัว ระดับเทพเลยนะครับที่ผมเล่นนะก็จะมีธาตุมืดสองธาตุมืดสามนะครับธาตุแสงอีกสามนะครับทุกคนแล้วก็ธาตุไม้สองนะครับธาตุน้ำหนึ่งแล้วก็ธาตุไฟหนึ่งนะครับโอเคนี่เลยครับทุกคนในสิบผู้เล่นสูงคุณค่านะครับก็จะมีเก้าดาวแม็กแค่ห้าตัวนะครับทุกคนนะ แล้วก็เกือบๆนะครับมาดูว่าค่าของบาวอ่าพันจระเข้นะครับเหลือ ห้าจุดหก นะครับแล้วก็ลดลงไปอีก สามจุดสี่ มาดูกันครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับ ขึ้น master หนึ่งได้หรือเปล่านะมา โอ้ผมไม่อยากตีแบบตัวบินมันแบบดูที่เกียร์เขาแบบเนี่ยเพิ่มความเร็วด้วยนะ ทั้งความเร็วโจมตีแล้วก็โอ้น่ากลัวไม่เอาดีกว่าตีบ้านแป๊บเดียวก็แตกแล้ว โอเคครับทีมนี้น่าไหวน่าจะไหวอยู่นะ ดูจาก Ranger เขาไม่ค่อย max เกียร์เท่าไหร่แต่เกียร์เขาโหดกว่าผมนะเพราะว่าเกียร์ท่านเกียร์พวกแบบเป็นเกียร์พวกสายแท้งอะเขาดูดีกว่าผมเยอะเลยนะครับ เกียร์พวกแท้งผมมันไม่ค่อยโหดอะ โอเคครับผมขอแชร์ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับลูกไฟไปตามไปครับ โอเคครับรอจังหวะโซนเกมได้ครับ โอลิเวอร์คือโหดอยู่ดีๆก็แบบเหมือนแบบมันได้ buff แบบแอบ buff หรือเปล่าโอลิเวอร์เป็นดูแบบอึดๆขึ้นนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน โอเคครับจัดไปครับโอ้โหแล้วเจม่วงดูเจม่วงครับทุกคน โหดจริงๆฮะ buff หน้าทีใหม่คือผมเปลี่ยนเข้ามามีบากิ แทนรีไวนะครับแล้วก็ บาวอัศวินแทนบาวอนุบิสนะครับ เจม่วงผมเอาเปลี่ยนแทนบาวเอ้ยเปลี่ยนแทนบาวมายากลนะครับแล้วก็โอลิเวอร์ เอามาแทนเอมิเลียนะครับ ครบทุกคนยังวะ ครบทุกตัวอย่างแล้วก็สล็อตนะครับ สล็อตเอามาแทน เอ่อไม่รู้ช่างมัน ก็นี่แหละดูว่า <laughs> ตามนี้แหละทีมผมนะครับ ก็จะเน้น combo นะครับ จะเน้น combo ตัดแร่นะครับทุกคนนะ ตัดแร่กับเพิ่มเพิ่มอ่า เพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับทุกคน นี่ครับคือโอลิเวอร์คือเกียร์สุดครับทุกคนดูเกียร์ครับคือแบบหลบร้อยต้านร้อยครับแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าปล่อยไวเหมือนกันนะฮะโอลิเวอร์นะ โอเคครับ และตัดแร่นะครับก็จะมีเจม่วงนะครับมีบาวอัศวินนะครับแล้วก็มีโคนี่สล็อตแล้วก็จะมีทางด้านของบราวตำนานโลกนะครับตัวตัวหนืดก็จะมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่าตัวหนืดตัวเดียวนะครับก็จะมี บาวนาฬิกาปู่ส่วน combo หยุดนาฬิกาครับก็จะมีสามเอ้ยมีสองตัวนะครับทุกคนมี ทางด้านของมันจิโร่นะครับแล้วก็ทางด้านของแซลลี่นาฬิกาปู่นะครับก็เป็นเสริมๆกันไปนะครับส่วนมากก็จะเน้นแบบตัดแร่เลยตัดแร่จะมีสี่ตัวนะครับแล้วก็เพิ่มแร่หนึ่งพันจะมีสองตัวนะครับแต่จะน่าจะติดง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่มแร่หนึ่งพันก็ติดง่ายนะ และ Ranger ของผมก็ปล่อยตัวค่อนข้างที่จะไวด้วยนะครับทั้งบากีทั้งโอลิเวอร์เลยนะ และยิ่งบากีนี่ยิ่งไวนะเพราะว่า ก็ดาว max นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของอาวุธลับของริวโกที่แบบโอ้โหคือเกียร์แน่นๆนะทุกคนสำหรับบาว เอ้ยสำหรับบากี้นะฮะ โอเคครับมาขึ้น Master หนึ่งได้หรือเปล่าครับลุยกันฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับทุกคนผมก็ตอนนี้ก็เพิ่ง เพิ่งจะบ่ายสองนะครับทุกคน ตัวใหม่ถ้าได้มาก็ตัดแร่ก็จะตัดแร่เป็นห้าตัวเลยนะ หาตัวหาตัวใส่แบบตึงๆหาทีมตึงๆนะครับแต่ทีมนี้ตึงไปหรือเปล่าเนี่ยคือเกียร์แน่นทุกช่องครับทุกคนผมไม่มีทางไหวฮะแบบนี้คือแพ้แน่นอนฮะ โอเคครับตู่ถ้าผมมีไอ้ดาบโอ้ถ้ามีดาบอันเนี้ยคือโหดเลยครับสำหรับไก่ทองของผมนะแต่ไม่มีไม่เป็นไรครับทุกคน มีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นฮะ โอเค โอ้เนี่ยจะขึ้น Master หนึ่งแล้วจะเจอแต่ทีมพวกประมาณนี้ทุกคน คือแบบโคตรมหาเทพนะครับทุกคนเนี่ยดูดิ อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็ผมอาจจะมีสิทธิ์ชนะนะถ้าเขาไม่เล่นตัวบินนะ โอเคครับเอาเลยดีป่ะทุกคน โอ้ทีมเดิมนี่หว่าชัดเลย เคยรีเจอไปแล้วนี่หว่า จะขึ้น Master หนึ่งแล้วนี่หว่าใช่ป่ะ โอเค ทีมนี้เลยดีป่ะ เออมามาลองดูดิผมว่าผมว่าผมอาจจะมีสิทธิ์แพ้นะแต่ไม่เป็นไรครับลองลองเสี่ยงดวงดู ไปครับ เฮ้ยคลิปนี้แม่งยาวจังวะ จะยี่สิบนาทีแล้วอ่ะเนี่ย โอ้โหโอ้โหดูครับดูทางด้านของเจม่วงฮะ คือโอ้โหสาบทีเดียวได้ไปอยู่ที่เวกาดองเลยฮะ โอเคครับกดน้ำแข็งไปฮะ combo กับเจม่วงฮะ ไปครับไปผมผมว่าผมแพ้ว่ะ โอ้โหดู damage ฮะ damage เขาจัดจ้านเกิน โอเคครับน่าจะแพ้แล้วผมกดโล่ไปเลย โอ้โห แพ้ครับทุกคน ชัวร์ฮะแบบนี้ สวนไม่ได้แล้วครับเพราะ damage เขาแรงฮะ จะขึ้น Master หนึ่งก็ยากครับวันเสาร์ด้วยครับทุกคน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ผมว่าจะเล่นให้ครบแหละแต่แบบโอ้โหมันจะยี่สิบนาทีแล้วนะ ถ้าใครดูโอ้อาจจะมีคนดูไม่ถึงตอนนี้หรอกครับแต่โอเคบ๊ายบาย